จ้าจ้า
นี่ตักยอดนี่ ไข่ใส่ยอดว่าไอ้ไม่มีอะไรเสาไม้ ไม้เสียบไข่
ไม้ก็ในกระเป๋านะ
บ้าป่ะ ลืมรองเท้าเขาถอดจากข้างล่างแล้ว
แม่เขาเอาต้นสักไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อันนี้ไม่ใช้แล้วนะ พอแล้วยัง
พอพอแล้ว
จะได้ลงไปไหน
เนี่ย น่าจะเป็นอย่างนั้นนะตามที่ นี่ทางทางฝ่ายจีนทางแขก อิสลาม <laughs> มามามาหมดอ่ะ
ฮะ อ้าวนึกว่าพี่เพิ่มทำ
ทำทำแล้วมันแพงมันแล้วมันโยกโยหลายโยก
ไม่ได้ทำเองเหรอ
คุมในกฎ
เหรอ เออใช่พี่เรา
เรื่องมากก็เลย
ง่ายๆดีกว่า
แล้วสวยด้วย
อืม
อ่า
แล้วเก็บกันเองนั่นน่ะเจ้าภาพจะได้มีเงินล้านเงินต่อเงิน
เออแย่งกันเอง
เดี๋ยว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 ผลักชมพู่ออกไปผลักออกไป
น้ำ
มันมี
อืม ซื้อซื้อบ้างก็ได้
เขาเก่าแก่ บ้านข้างบ้านยืมเข้ามา
ไหว้สามครั้ง
อายุห้าสิบ
แล้วก็
ทางนี้ มีใหญ่ ใหญ่แค่นี้
ถ้าบ้านเย็นก็ไม่ได้ทานเลยนะคะ โอ้นางสารตานะ เอากราบพร้อมกัน สวดมนต์พร้อมกัน
จุดเทียนเอาเทียนนี้ไปจุดนู่นก่อนแล้วก็จุดธูป
ขอไปกิน
ของ
อ๋อ ไปตีปิด
ช่วยปักก่อน
ปะทีปทุมัง พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ปฏิปฏิบูชา เจ้าคุณเสวี
เจ้าคุณเสวี
เจ้าคุณจุลพันธ์
เจ้าคุณจุลพันธ์
เจ้าคุณบรรทูลสิงห์
เจ้าคุณบรรทูลสิงห์
พระอิศวรนารายณ์เจ้า
พระอิศวรนารายณ์เจ้า
ขอจงเสด็จมา
ขอจงเสด็จมา
เป็นที่
ปัจจโย
มัทเมพันเต
มัทเมพันเต
โยโทโส
โยโทโส
โมหจิเตนะ
โมหจิเตนะ
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
รัศมิง
รัศมิง
โมหจิเตนะ
โมหจิเตจารัศมิง
ขมะขเมพันเต
ขมะขเมพันเต
กราบ วินยังโยปกาเสติวิทังเสตวาตโยภเววิเศษสัญญานะอิติปิโสภควาติ ข้าพเจ้าขอประกาศอัญเชิญเทพยดาเจ้าทั้งแสนโกฏจักรวาลโลก ทั้งขออัญเชิญพระพุทธพงศ์บรมโพธิสัตว์ทั้งสี่ ท่านท้าวมหาราชทั้งสี่ ขอได้โปรดมาอนุโมทนาสาธุการและอำนวยอวยพรให้เป็นประสิทธิแก่ท่านเจ้าภาพ พร้อมทั้งรับเครื่องบวงสรวงสังเวยบูชาที่ได้จัดถวายไว้ณเบื้องหน้านี้ และขอเปิดทรัพย์อย่างเป็นทางการ ขอเทพยดาเจ้าทั้งหลายที่ได้อัญเชิญมาแล้วนั้น ได้โปรดอำนวยอวยชัยให้แก่ข้าพเจ้านี้จงสำเร็จผล สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีปราศจากอุปสรรคขัดข้องนานาประการ อีกทั้งได้ประสิทธิพรชัยให้แก่ท่านเจ้าภาพ จงปราศจากหมู่มารมาเบียดเบียนและพรั่งพร้อมไปด้วย ลาภยศสุข